ก็สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ที่บ้านไผ่ล้อมครับ ก็สำหรับมื้อนี้ วัดบ้านไผ่ล้อมเพิ่นเอาบุญครับเพิ่นเอาบุญพระเวทครับหรือว่าบ้านไผ่ล้อมเพิ่นเอาบุญพระเวทครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องมาร่วมงานครับ มาร่วมงานบุญพระเวทครับ นี่ครับสำหรับกุฏเพิ่นครับกุฏเพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดแบบเป็นเสา นี่ครับสำหรับกุฏเพิ่นครับ กุฏเพิ่นเสากุฏกุฏิเพิ่นครับ เพิ่นก็ออกแบบเป็นไม้ไผ่ครับ แต่ว่าเพิ่นเอาปูนเฮ็ดครับ เพิ่นเอาปูนเฮ็ดเป็นไม้ไผ่ครับ เป็นไม้ไผ่เป็นลำครับ นี่ครับคือเป็นการออกแบบครับ นี่ครับเป็นกุฏิที่มีความสวยงามครับพี่น้อง นี่ครับผมจะพาย่างเบิ่งครับ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดได้ดีขนาดเลยครับ เฮ็ดได้คือเฮ็ดได้คืออีหลีครับนี่ครับ นี่ครับเฮ็ดได้คืออีหลีครับสำหรับเสาเพิ่นครับ เพิ่นก็จะออกแบบเป็นไม้ไผ่ครับเป็นไม้ไผ่ทั้งลำเลยครับ สำหรับกุฏ ออกแบบเป็นเสาไม้ไผ่ครับผมก็เห็นครั้งแรกในชีวิตคือกันครับ นะครับอยู่วัดวัดนี้ก็อยู่บ้านไผ่ล้อมครับ สำหรับนี่ก็เป็นคู่น้ำหอมที่เพิ่นเอาตั้งไว้ครับ ตั้งไว้ถ้าล้าง ดอกไม้ที่เอามาครับอันนี้เป็น ไอ้ น้ำมนต์ครับที่เพิ่นจะเอาพรมน้ำมนต์ให้ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปครับจะไปแห่พระเวทน้ำเพิ่นครับ เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นกำลังออกไปแห่พระเวทครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับมาพาเบิ่ง มาพาเบอะ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ การแห่พระเวทครับแต่ละหมู่บ้านจะคือกันบ่ครับ แต่ว่าแห่พระเวทนี่คือกันครับแต่ว่าประเพณีปฏิบัติหรือว่าธรรมเนียมครับ จะคือกันหรือจังไดครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับ ว่าแต่หมู่ว่าตั้งแต่หมู่บ้านมันคือกันบ่ครับ ก็สำหรับตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะทำพิธีทางพุทธศาสนาครับ เดี๋ยวเป็นจังไดก็จังคอยเบิ่งน้ำกันไปยาวๆครับ
ส้มทามาแล้วก็ขอเชิญเขามาข้างในกินแล้วกันเด้อ เออเอาสิทำพิธีไหว้พระรับศีลหลังจากไหว้
เออถ้าไม่มันเบิดก็ย่อบาทยางแล้ว สามบุญเขาจี เดือนสี่เอ่อการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลของเฮานี่แหละบุญพระเวทเทศมหาชาตินี่คือกัน อัน
แล้ว สิขึ้นเขา นั่นนั่นส่วนนคร ส่วน เด้อ ยะถา
ก็สำหรับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นทางพุทธศาสนาครับประธานนี้ก็จะเป็นการแห่ผาครับ เป็นการแห่ผาเวทครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาพี่พาน้องส้มบรรยากาศการแห่ผาเวทครับ การแห่ผาเวท แห่ผาเวทเข้าบ้านเข้าเมืองครับเป็นประเพณี ชาวอีสานที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่โดนแต่นานครับ แห่พระเวทบ้านนี้บ่คือบ้านอื่นเนาะ
เป็นจั่งใด
โอ้ยอยู่บ้านก็ฟ้อนกันอยู่บ้านนี้บ่มีการฟ้อนเลยเนาะ
บ่ฟ้อนบ่หลายบ่มีนักฟ้อนปานใด
โอ้ ถ้าอยู่เขตโคกจานบ่โอ้ย
เจ้าอยู่บ้านใดล่ะ
อยู่บ้านห้องดู
อ๋อ เออแม่นอยู่เขตนั้นเขาเจ้าฟ้อน
โอ้ก็จะฟ้อนกันเป็นหุ่นเป็นไห้อีหลีได้ บ่ฮอดง่ายดอก
แม่น
แต่ว่ามาเบิ่งบ้านนี่เขาบ่มีคนฟ้อน
กับบ้านนี่มันบ้านบ่ใหญ่ตัว บ้านบ่ใหญ่ก็มาคนมาจากบ้านอื่นหลายนำ
บ่
นะคนบ้านเขตเจ้าของ
แสดงว่าบ้านอื่นก็มาหลายเด่นเนาะ
แม่น แต่บ้านเจ้าของก็บ่ใหญ่เด้
อืม
เป็นบ้านบ่ใหญ่
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศการแห่พระเวทครับ การแห่พระเวทของเพิ่น กะ ยังคือแต่โบราณอยู่ครับเพราะว่าการแห่พระเวทเพิ่นก็แห่แบบเงียบๆครับ แห่แบบเงียบๆแห่แบบ ถึงจะมีรถแห่ครับ ถึงจะมีรถแห่เพิ่นก็บ่ค่อยเต้นกันครับ ก็ถือว่าเพิ่นสืบทอดประเพณีครับ สืบทอดประเพณี ปฏิบัติกันมา แบบดีครับ ผมก็ไปมาหลายบ้านครับหลายบ้านก็ ก็จะบ่เป็นแนวนี้ครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเน้นการ แห่แบบเต้นครับ แบบเต้น ม่วนซื่นกันครับแต่ว่านี่เพิ่นยังอนุรักษ์ วัฒนธรรมและประเพณีอันดีของชาวอีสานของเราครับ ไว้ให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งครับ กะซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็จะหาเบิ่งได้ยากครับ เราก็จะได้เบิ่งการแต่งตัวครับก็อาจจะมีแต่งตัวแบบ ทันสมัยกับแบบตั้งแต่สมัยก่อนครับ แต่งแต่งแบบ โบราณครับตั้งแต่สมัย พ่อสมัยแม่เพิ่นพาพาเฮ็ดพาทำครับก็จะมีการนุ่งซิ่นนุ่งผ้าครับ ใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ครับ ก็จะมีให้เห็นครับก็จะมีให้เห็นหลายอยู่ครับ แต่งเสื้อผ้าอาภรณ์แบบ สมัยก่อนครับคือนุ่งผ้าถุงครับ กะสำหรับบาง กะสำหรับบางวัดบางบ้านครับ ก็จะหาเบิ่งได้ยากครับ จะก็จะหาเบิ่งได้ยากการแต่งตัวแบบนี้ครับนี่คือเป็น วัฒนธรรมของคนอีสานเฮาครับ นี่ครับ ก็สำหรับพ่อแม่เพิ่นก็จะแต่งตัวแบบนี้ครับ ก็ตามยุคตามสมัยครับสมัยนี้ก็ ยังมีพอได้เบิ่งอยู่ครับ ก็ยังมีพอได้เบิ่งอยู่ ก็เป็นบรรยากาศที่พระสงฆ์เพิ่นครับ ที่พระสงฆ์เพิ่นพรมน้ำมนต์ให้แก่ญาติโยมหรือว่าพี่น้องเฮาที่ไปแห่พระเวทหรือว่าไปอัญเชิญพระเวทเข้ามาในเมืองครับ นี่คือเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของชาวอีสานครับ อันดีงามของเฮาครับ นี่ครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ใส่ผ้าถุงครับ ซึ่งก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ลูกหลานชาวอีสานเฮาก็จะควรอนุรักษ์ไว้ครับ ให้ลูกให้หลานเฮาได้สืบ ได้สืบกันต่อไปครับ หลังจากแห่พระเวทมาฮอดวัดแล้วครับก็จะได้แห่รอบศาลาครับ หรือว่าเวียนศาลาสามรอบครับ เวียนศาลาแล้วสามรอบก่อนจะเอาพระเวทไปไว้เทิงศาลาครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบแบบบ้านๆครับ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศแบบนี้ก็เป็นบรรยากาศของชาวบ้านครับก็ มาร่วมอนุรักษ์ครับ มาร่วมอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมนำกันครับ กะ บุญประเพณี วัฒนธรรม ของชาวอีสานครับ คือบุญพระเวทครับ ก็คือบุญพระเวทก็เป็นบุญก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับ เป็นบุญใหญ่ที่ชาวภาคอีสานเฮา ได้ร่วมมือร่วมไม้กันทุกหมู่บ้านครับ ทุกหมู่บ้านจัดงานประเพณีแนวนี้ขึ้นครับ